Hello what's up guys กับผมเชค Bon Ball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship นะครับ ที่คุณเห็นอยู่นี่อยู่ในเกม Modern Warship อีกแล้วนะ เป็น part ที่เกี่ยวกับเรื่องของ buff nerf เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะย่อยอีกทีหนึ่งนะ ย่อยเป็นคลาสไปเพื่อนๆจะได้ไม่ปีแบบไม่รู้สึกว่าคลิปมันยาวไปจนน่าเบื่อนะครับ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย buff nerf ตอนนี้เรื่องการ buff nerf อะถึงเขาบอกจะบอก buff nerf แล้วอาจจะมีการแก้ไขในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเอาช่วง closed beta ที่เขาทำไฟล์ออกมาก่อนดีกว่าว่า buff nerf เนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างอยู่ในนั้นนะครับ เราไปดูกันพร้อมกันเลยนะครับ ไปดูกัน ก่อนไปดูฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อเหมือนกับทุกคนนั่นเอง งั้นไปดูกันเลยละกันนะครับ ลำแรกที่ได้ buff nerf นะครับเป็นสัญชาติเยอรมันนะครับนะที่เขาว่าเป็นเรือฟริเกตที่ทันสมัยนะใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้านี่เหมือนเดิมครับก็คือในเรื่องของ unit parameter นะครับได้ถูก buff ขึ้นนะครับในเรื่องของ status เรือนั่นเอง จากเริ่มต้นเนี่ยปกติ 320,000นะครับได้ buff ขึ้นเริ่มต้นเป็น 335,000 จนทำให้เลือดเนี่ยสุดที่ 435,500 ในเรื่องของ status เขานั่นเอง ใช่ครับ F127 buff แค่นี้ครับ <laughs> เรือมันโกงอยู่แล้วให้ไป buff อะไรอีกล่ะเพื่อนชาย ลำที่ถูก buff ลำที่ 2 ก็คือเจ้า FS Blue Shark Blue Shark เป็นเหมือนกับเรือที่ถูกลืมนะฮะในเกมนี้นะครับถูกลืมไปแล้วนะแต่เขาได้กลับมาอีกรอบหนึ่งไงได้กลับมาเพราะว่า missile ครับ missile ของเจ้านี่นะครับจะถูก buff ขึ้นนะครับ status ของมันเนี่ยจะเริ่มต้น buff ตั้งแต่ damage เดิม 14,000 เป็น 16,000นะครับทำให้ออกลูกหนึ่งเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยจะอยู่ที่ 28,000 เลยนะและออกทั้งหมด 4 ลูกด้วยกันก็เท่ากับ 80,000 กว่าๆโดยประมาณนะครับ 80,000 ต้นๆแล้วก็ลดเวลาบรรจุนะครับจาก 11 วิเหลือ 10 11.5 วิอ่ะเหลือ 10 วิอ่ะคือลดไปเยอะเลยนะครับทำให้จริงๆเจ้านี่มี missile ที่โหดมาก reload เร็วมากเหลือแค่ 7 วิเท่านั้นเอง 7 วิแล้วยิง 80,000 อ่ะ Blue Shark ก็จะโกงเลยนะโกงเลยนะครับพูดกันจริงๆเอาจริงๆโกงเลยถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยนะครับใครเล่นเก่งเนี่ยแต่ผมอ่ะไม่เก่งกับ Blue Shark ลำนี้นะครับต้องบอกก่อนเรือที่ผมไม่เก่งเลยดีกว่าลำนี้ แต่เรื่องของ status ของมันเนี่ยสำหรับเจ้านี่ถ้า 80,000 เนี่ยแล้วดูความเร็วของมันแล้วก็อาวุธของมันเนี่ยเป็นฟริเกตที่เก่งนะครับถ้าเล่นดีๆเจ้านี่เก่งมากเลยจริงๆ ถ้าคนเล่นเป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮอเลโมล่าเนี่ยจะสำคัญก็ต่อเมื่ออยู่ข้ามเกาะนะครับมีสิ่งกีดขวางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับปล่อยมาใช้แล้วยิง missile ระหว่างที่จะเข้าไปสู้กับเขาถือว่าดีเลย ต่อมานะครับเป็นปืน railgun นะครับ BSCN 127 มม นะครับเป็นปืนแนวคิดปืนอัตจรอาร์เลกี้อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยตอนนี้ได้ buff เหมือนกันนะครับ buff ความเสียหายเริ่มต้นนะฮะจากปกติลูกละ 6,000 นะครับขึ้นเป็น 6,500 นะเบ็ดเสร็จก็คือ 8,450 เมื่อ up เต็มอ่ะ แล้วยิงออกไปทั้งหมด 4 ลูกเหมือนกันนะครับเจ้านี่ยิง 4 ลูกเหมือนกัน 8 4 24 นะครับ24 ก็ประมาณ 24 ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ยคำนวณสิ 33,800 นะครับ ก็ถ้ายิงเข้าหมดก็ถือว่าดีแล้วปืนโหลดเร็วนะครับ โหลดเร็วแค่ 3.85 ถ้าเจ้านี่โอ้โหต้อง test แล้วแหละ ต้อง test แล้วแหละแค่อย่างเงี้ย ลองแค่ missile นะครับ missile ออกไป 4 ลูก damage ทั้งหมด 83,000 น่ะ แล้วแป๊บเดียวโหลดเสร็จอ่ะ 7 วิอ่ะ โคตรเจ๋ง ยังไม่พอปืนใหญ่นี่อีกอะ เฮ้ยยิงรัวด้วยไม่ใช่เลียวกันนะครับ โอ้โหยิงรัวจัด3วิโหลด3วิโหลดเกือบ4วิโหลดอะ เพราะฉะนั้นเลยถ้าใส่หมดนะโหผมบอกเลยว่าทำ damage มโหฬารแน่นอน โอ้เจ็บ ถ้าผมลองแค่ปืนนะไม่มีตอร์ปิโดเข้ามาเกี่ยวนะแล้วก็มีทรายนะดูดิทำ damage เท่าไหร่ โอ้ย200,000 Bull Shark จะกลับมาเป็น meta นะเนี่ยถ้าเล่นจริงๆเนี่ยเพราะเรือมันเล่นเร็วนะครับใครชอบ Bull Shark ก็ยังไม่ได้ขายไปก็เจ้านี่กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นเรือของอังกฤษนะครับเรือหลวงกาสโกหรือว่า HMS กาสโกไทย26นี่ได้ buff เรื่องความแรงของปืนนะครับจากปกติเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยที่ 14,500 นะครับเพิ่มเป็น 16,000 นะครับทำให้กาสโกเนี่ยมีปืนที่บอกเลยว่าแรงมากจริงๆ 20,800 อ่ะอัพเต็มมาเท่ากับลูกหนึ่ง60,000อ่ะชุดหนึ่ง60,000อ่ะใช่เหรอวะมันจะโกงไหมว่าการ์ดโกมันจะโกงเกินไปแล้วนะคือไอ้ลำนี้ก็เป็น meta อยู่แล้วนะครับถ้าอัพใหม่จะขนาดไหนไปดูกัน คือมันก็โกงอยู่แล้วนะ อ้าว อัปเดตมันมีเฮลิคอปเตอร์โผล่ด้วยว่ะ มีให้เรา test AA ด้วยว่ะ ก็เจ๋งดีนะ อัปเดตใหม่มี test AA ด้วยนะครับ เฮลิคอปเตอร์โผล่ขึ้นมา โอเค เรามาลองกันนะครับ ปืน MK Mod 2 62,000อะปืนมันก็โกงอยู่แล้วอะมันก็คือ TMF อะฮะเสียงมันเสียงเดียวกันเลย แล้วโหลดเร็วอีกแล้วปล่อย missile อีกอะ160,000เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เหมือนกระสุนข้ามไปลูกหนึ่งลองอีกทีสิ189,000โอ้โหโกงแล้วโกงอีกนี่ยังไม่รวมตอร์ปิโด damage ตอร์ปิโดอะถ้ารวม damage ตอร์ปิโดครับ yamato ไม่แตกเลยเหรอไม่คิด โอ้โห289,000หายวับ ขออีกทีได้ไหมครับเหมือนกับกระสุนไม่ตรงนะเมื่อกี้260,000โกง
Surprise, motherfucker.
เนี่ยเพื่อนๆรู้อย่างว่าทำไมผมถึงไม่จัด tier เรือสักทีเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาครับจัดเดือนนี้เดือนหน้าก็เปลี่ยนอาจจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยต่อไปเป็นเรือสัญชาติฝรั่งเศสนะครับ FS Aquitaine นะครับ Aquitaine เจ้านี่นะครับเป็นเรือที่ได้เรื่องของการ buff missile เข้ามาเป็น3 burst ถ้า buff เป็น3 burst ผมก็เก่งขึ้นมาทันทีเลยสิเก่งขนาดไหนลองให้เพื่อนดูหน่อยสิใช้ยิง yamato ไปเลยตอร์ปิโดไปก่อนเลย ตอร์ปิโด3ลูกของเขาจะเคลื่อนตัวช้าหน่อยนะครับ RPK ไปครับ missile ไปครับแล้วก็ปืนเร็วการยิงเข้าไป โอ้โห 317,000 ฟริเกตไม่โกงหรอกครับ meta นี้มีแต่ฟริเกตทั้งนั้นเลยป่ะเนี่ย ต่อมาเป็นลูกรักผมเองนะครับสำหรับ Admiral Gorshkov สำหรับ Gorshkov ได้ buff เรื่องของเลือดนะฮะเข้ามาก่อนเลยนะ 315,000 คือได้ buff แล้วนะครับจากปกติ 300,000 นะก็ได้ buff ขึ้นมา up เต็ม 409,500 แล้วนะครับถือว่าดีนะเพิ่มเลือดขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ยังดีแต่ที่ไฮไลท์คือเปลี่ยนของเจ้าเรดัสนะฮะจากปกติ damage เริ่มต้นลูกละ900เนี่ยเพิ่มเป็น 1,000 เลยนะทำให้มันเนี่ยเพิ่ม damage เป็น 1,300 อ่ะแล้วจากระยะ3กิโลเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเป็น 3.67 คือไกลถึง 4.77 กิโล reload 1.75 ผมบอกเลยว่าเรือลำนี้มันโหดที่เรดัสครับเครื่องบินเข้ามาใกล้โดนมันสอยหมดอ่ะ บอกเลยว่า missile ของโยนี่เนี่ยในเรื่องของการต่อต้านอากาศยานเทพจริงๆครับถึงจะมีน้อยแต่ 100% นะก็บอกว่างี้แล้วก็อีกอย่างครับเพื่อนๆผมเล่นมาตั้งนานเล่นกับคนดูมานานมากเรื่อง Gorshkov เนี่ยเพื่อนๆเห็นอะไรพี่มันผิดปกติไหมครับ ผมก็ว่าทำไม Zircon ผมออกช้าจังเลยผมลืมอัพไอ้ห่าเอ้ยแล้วผมเล่นกับคนดูมาตั้งเยอะอะเป็นปีแล้วเนี่ย ผมไม่เคยอัพ Zircon เลย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดใครดู part นี้ไป ก็ไม่ต้องตกใจนะ Bon Ball อัพแล้วนะจ๊ะโอ้ช้ำใจเลย Zircon ไม่ได้อัพโอ้แล้วฉันบวกกับคนดูหนึ่งหนึ่งนี้ฉันก็ว่าทำไม Zircon มันขึ้นช้าจังมันแบบทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นวะมันเป็นแบบนั้นวะคิดมาตั้งนานอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง ที่ไหนได้ Zircon ไม่ได้อัพครับเพื่อนๆ <laughs> หยอกหยอกนะฮะอันนี้น่าจะลืมอัพนานแล้วน่าจะลืมอัพตั้งแต่ได้มาครับตั้งแต่โอ้เกือบ2ปีแล้วเนี่ยผมลืมอัพจริงๆนะก็ไม่คิดว่ามันจะลืมอัพได้นานขนาดนี้เหมือนกัน2ปี3ปีแล้วเนี่ย เล่นกับคนดูไม่เคยอัพ Zircon เลยครับสำหรับ Gorshkov นะหลักๆเรือฟริเกตก็ประมาณมีแค่นี้ครับไอ้แถมให้หน่อยไหมแถมให้ตำแหน่งหนึ่งแล้วกันนะ แถมด้วยอาโกนาสแล้วกันนะครับสำหรับอาโกนาสเป็นเรือของ X Ekranoplan นะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยเป็นเรือที่ลอยน้ำได้นะบินได้นะครับเรื่องจริงอาจจะบินได้ก็ได้นะครับก็เจ้านี่เป็นรูปลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจริงก่อนที่จะมีเรือนะครับเจ้านี่ถูกแทนของเดิมของมันก็คือ Palak 8 Civil นะครับ2คูณ20 มมนะครับ2ป้อมนั่นเองแต่ถูกแทนที่ด้วย RIM 200 ER หมายความว่าเจ้านี่จะมีระบบต่อต้านอากาศยานที่เป็น missile ที่โหดอีกแล้วนะใครบินตาม Ekranoplan ก็เต็มตัวได้เลยเพราะว่าไอ้นี่ยิงแรงจริงๆนะครับและยิงทีเนี่ย3นัดนะและยิงทั้งหมด4ป้อมอ่ะเครื่องบิน bomber ก็แตกหมดอ่ะถ้าโดนมันยิงอ่ะ <laughs> เตรียมตัวได้เลย โอเค อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้ buff สำหรับฟริเกตแล้วก็ Ekranoplan นะครับ ใน part หน้าเป็นอะไร เป็นอะไรดี เป็น destroyer ไหม หรือเป็น cruiser ก่อนดีโปรดติดตามนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีบมาลงคลิปให้เพื่อนๆซอยเป็น part ๆไปจะได้ไม่ยาวมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับ ทุกคนโชคดีเจอปืนฝากกดติดตาม subscribe อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ส่วนใน part นี้เนี่ยผมลืมบอกทุกคนเลยว่าลำไหนที่ทำให้ผมรู้สึกว่า buff แล้วมันดีนะครับ คงหนีไม่พ้น Blue Shark นะครับ เพราะ Blue Shark เนี่ยสามารถยิง missile ได้ไกลเลยใช่ไหมยังไม่พอนะ แถมยัง missile แรงขึ้นต้อง 2,000 นะครับ ซึ่งเริ่มต้น 2,000 เนี่ยถ้าไป up บั้นปลายก็เพิ่มสถานะเยอะเลยทำให้ยิงได้ 80,000 กว่าก็ถือว่าโคตรแรงเลยนะสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ยินดีกับการ์ดโกด้วยที่จะกลับมาเป็น meta อีกครั้งนะครับเพราะปืนมันแรงจริงๆสำหรับวันนี้ขอลาไปจริงๆแล้วทุกคนโชคดีเจอปืนนะครับสวัสดีวัยรุ่น